ไม่ได้มีความ อบอุ่นแล้วก็ความรวยในจิตใจที่จะให้กับทราย เลย ทรายก็ได้ความรวยตรงนี้มาจากแม่บ้าน คนรถแม่ครัวรปภ.เราไม่ได้มองว่าถ้าเกิดเราอยู่ดีแล้วแบบช่างหัวคนอื่นมันไม่ได้ ตุ๊กตาบาร์บี้ที่เป็น mermaid นะแน่นอนอ่ะผมเอาไปเล่นในสระตลอดเวลาเลยผมคิดว่าในเรื่องของเพศเรื่องของความเป็นชายหญิงอ่ะมันไม่มีขอบเขตเราไม่ต้องรอให้สังคมมาบอกว่าเราใส่เสื้อสีชมพูไม่ได้หรือเราจะมาร้องไห้แล้วแสดงอารมณ์ให้คนเห็นไม่ได้ ผมอาจจะเล่นบาร์บี้แต่ผมว่ายน้ำข้ามทะเลได้อ่ะคุณทำได้ไหมอ่ะ บางทีคนรอบข้างทรายในสมัยเด็กอ่ะเขาก็ไม่ได้มีความอบอุ่นแล้วก็ความรวยในจิตใจที่จะให้กับทรายทรายก็ได้ความรวยตรงนี้มาจากแม่บ้าน คนรถแม่ครัวรปภ.ซึ่งทรายคิดว่ามันแบบ มันอบรมให้เรามองทุกคนว่าเขาอ่ะคือคนที่สามารถเป็นครอบครัวให้เราได้ แล้วก็สิ่งที่เขาต้องเจอในชีวิตประจำวันอ่ะเรื่องไม่เท่าเทียมเรื่องเงินเดือนเรื่อง สิทธิมนุษย์ มันเป็นเรื่องที่ มันไม่ใช่เรื่องห่างไกลจากทรายแต่มันเป็นเรื่องที่กระทบในสิ่งที่ทรายรักและคนที่ทรายรักกลุ่มคนที่ทรายรัก ทรายเชื่อว่าจุดพื้นฐานตรงนี้มันทำให้ทรายสามารถทำงานกับคนได้สำเร็จแบบที่ทรายได้ทำมา เพราะว่าเรามี investment ในความเป็นอยู่ของคนจริงๆอ่ะ เราไม่ได้มองว่าถ้าเกิดเราอยู่ดีแล้วแบบช่างหัวคนอื่นมันไม่ได้อ่ะเพราะว่า สังคมมันจะไปได้ดีแล้วผมจะมีความสุขมากขึ้นแบบมากถ้าเกิดทุกคนมีความสุขไปด้วยกันผมไม่ได้มีพ่อแม่ที่อบอุ่นแต่ผมก็ได้จากคุณตา ผมได้จากแม่บ้าน แล้วผมก็เปิดรับในสิ่งพวกนี้เพื่อเติมเต็มในสิ่งที่ผมรู้ว่าผมไม่ได้รับมา ทุกคนสามารถทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ความสุขได้ครับแค่ต้องเลือกให้ถูก เมื่อก่อนนี้ผมแบบเล่นกับตุ๊กตาแอคชั่นตุ๊กตาบาร์บี้ไงเลยผมได้ซึมซับว่าแบบคุณเป็นอะไรก็ได้มันเลือกได้ครับแล้วถ้าเกิดคุณตั้งใจพอคุณเป็นได้หมด
เราพูดถึงเรื่องตุ๊กตาบาร์บี้คือเราชอบตุ๊กตาบาร์บี้
ใช่ครับ
ทำไมถึงชอบบาร์บี้
ก็ผมชอบในแนวเนี้ยคือหนึ่งมันคือ สิ่งที่สวยผมชอบสิ่งที่สวยงามฮะ ผมแบบ ก็ถึงผมชอบทะเลไงผมชอบปลา อะไรที่สวยคนที่สวยผมชอบหมดครับ แล้วก็ บาร์บี้แค่เป็นหนึ่งอย่างแต่ผมสิ่งที่ผมชอบ ในตุ๊กตา action ด้วยอ่ะกับบาร์บี้ก็คือว่าเขาเป็นอะไรก็ได้บางทีเราเห็นเขาเป็น มนุษย์อวกาศเราเห็นว่าเขาเป็นครูสอนเขาเป็นทหาร คือมันเป็นการแบบมันเป็นของเล่นที่มีคุณภาพสำหรับเด็กเพราะมันสอนให้เด็กฝันสอนให้เด็กจับเพราะมันมากับเสื้อผ้าใช่ไหมมันมากับแบบมากับปืนบ้างมันมากับนู่นนี่นั่นมันมากับรถจี๊ปมันไม่เหมือนสมัยเนี้ยที่มันเป็นแค่ จออ่ะ คุณไม่ได้แบบฝึกฝนการจินตนาการความเป็นไปได้ว่ามันมีอะไรที่คุณสามารถเป็นได้ เลยนี่คือเหตุผลที่ผมชอบของพวกนั้นครับยิ่งตุ๊กตาบาร์บี้ที่เป็น mermaid นะแน่นอนอ่ะผมเอาไปเล่นในสระตลอดเวลาเลยครับใช่ครับ
ความเด็กผู้ชายเล่นบาร์บี้อันนี้มันต้องพูดว่าความ
มันอาจจะขัดแย้งใช่ไหมครับ
เราหนีไม่พ้น ภาพความเชื่อของคนที่มองว่าอ้าวทำไมผู้ชายเล่นไม่เล่นตุ๊กตาทหารล่ะ
คือ ผมคิดว่าในเรื่องของเพศเรื่องของความเป็นชายหญิงอ่ะมันไม่มีขอบเขตอ่ะเรารู้ว่าเราเกิดมาด้วยอวัยวะอะไรอ่ะแต่หลังจากนั้นอ่ะมันคือทุกอย่างที่เราทำมันก็คือสิทธิ์ของเราแล้วมัน ก็ยังอยู่ในคำว่าผู้ชายเพราะเราเป็นผู้ชายฮะ เราไม่ต้องรอให้สังคมมาบอกว่าเราใส่เสื้อสีชมพูไม่ได้หรือเราจะมาร้องไห้ แล้วแสดงอารมณ์ให้คนเห็นไม่ได้ ทุกอย่างมันเป็นการกระทำของผู้ชายเพราะผมเองคือผู้ชายแล้วผมสามารถระบุได้ว่าการเป็นผู้ชายเป็นอะไรด้วยสิ่งที่ผมทำแต่คือแบบผมอาจจะเล่นบาร์บี้แต่ผมว่ายน้ำข้ามทะเลได้อะคุณทำได้ไหมอะ แบบมันเป็นได้ทุกอย่างครับเด็กอะสมควรมีโอกาสที่จะทำทุกอย่างที่เขาฝัน หล่อหลอมให้มันดีมีโอกาส มีคนที่อยู่รอบข้างที่อบอุ่น เนี่ยคือการสร้างคนที่มันดีต่อสังคม จะได้มันสังคมเราได้เป็นที่น่าอยู่แล้วที่ราบรื่นมากกว่านี้ ผมชอบดิสนีย์มากครับขอบอกว่าผมไปดิสนีย์ทั่วโลกมาแล้วยิ่งตอนทำงานอุทยานเครียดๆนะไปดิสนีย์ครับคือแบบเราต้องไปคืนความเป็นเด็กความเล่นของเราอ่ะหลังจากที่เราไปปะทะกับเรื่องใหญ่ๆอ่ะ ใช่ผมชอบดิสนีย์มากครับ
ชอบดิสนีย์นี่คือ เกี่ยวกับว่าที่เราเรียนวาดรูปเพื่อที่จะไปทำ
ใช่ครับ
ด้วย
ใช่ครับผมรู้แบบว่าเขาปล่อยหนังมาตั้งแต่ปีไหนปีไหน แบบมันใช้วิธีอะไรใครเป็นคนออกแบบฉากอะไรแบบนั้นน่ะคือผมชอบ เพราะมันเป็นสิ่งที่มันสวยงามอะ
มีตัวการ์ตูนไหนที่ชอบเป็นพิเศษ
ผมชอบหนังโคโค่มากอะไม่รู้ว่าเคยดูหรือเปล่าของ Pixar อะครับ
ที่เล่น
ที่เล่นกีตาร์ใช่แล้วแบบเขาไปโลกของแบบคนที่มันตายแล้วใช่ๆแล้วเขาก็แบบไปได้เจอคุณตาคุณยายอะไรแบบพวกผมรักคุณตาคุณยายไงเลยแบบ มันมีความแบบ ใช่ครับแล้วเพลงมันเพราะมากเลยอะ
แล้วถ้าเป็นตัวการ์ตูนเจ้าหญิงอะไรชอบ
ใช่ครับ โอ้เอ่อ คือรู้สึกว่าคนคงคิดว่าผมชอบแอเรียลแหละ ซึ่งผมก็ชอบนะ แต่ผมชอบมูหลาน เขาช่วยประเทศจีนอ่ะ มันเก่งนะ แต่เจ้าหญิงคนนี้ที่ผมชอบก็คือซินเดอเรลล่า ผมชอบเรื่องซินเดอเรลล่าเพราะมันสอนให้สังคมแล้วเด็กเข้าใจเกี่ยวกับผู้ร้ายที่มันอาจจะไม่ใช่เป็นคนวิเศษ แต่มันคือผู้ร้ายทางจิตใจ แล้วซินเดอเรลล่ามันก็สอนว่าแบบถ้าเกิดเรายึดกับความดี ความเป็นตัวเองที่แบบทำในสิ่งดีอ่ะ สิ่งดีมันก็จะมา แต่เราก็ต้อง คือยังไงนะ คนเขาอาจจะคิดว่าใน เราจะต้องรอให้แบบ แม่นางฟ้ามาให้กระโปรงอะไรของเราอ่ะ แต่ความหมายสัญลักษณ์ของนางฟ้า มันคือตัวเราอ่ะที่เลือกที่จะให้สิ่งนั้นให้ตัวเรา เพราะเราเชื่อว่าเราดีกว่าสถานการณ์ที่เราได้รับมา เลยผมชอบบทเรียนในซินเดอเรลล่ามากมากมาก เพราะมันเป็นเรื่องที่คนในหลายหลายครอบครัวหลายสังคมเจอนะ การแบบบิดเบียน เอาเปรียบ เหยียบย่ำซินเดอเรลล่าเป็นตัวใช่เป็นตัวแบบ ตัวละครที่สอนเด็กดีมาก ผมชอบมาก ความเป็นเด็กของเราอ่ะ เราต้องเลี้ยงไว้ เพราะว่ามันคือแบบจุดที่ ประกาย passion ของเราอ่ะ ความเป็นเด็กอ่ะ เลยเราต้องเลี้ยงไว้ครับ สิ่งที่พี่ไม่รู้กับหลายคนไม่รู้คือผมเคยทำงานขายของธรรมดาด้วยครับ ตอนนั้นอ่ะผมไปเรียนต่อที่อังกฤษแล้วก็อยากหารายได้เสริม แล้วก็ไปสมัครทำงานที่ร้านดิสนีย์ แล้วก็ขายของเลย คือที่นั่นน่ะก็ได้แบบชั่วโมงละประมาณ 10 ปอนด์แล้วก็คือเราก็แบบเดินเข้าไปในร้านแล้วก็เอา ใบงานไปยื่นให้เลยว่าแบบเราจบมาที่นี่นะ แล้วเราเป็นคนที่บุคลิกแบบนี้เราขอสมัครงาน คือผมขอคุยกับผู้จัดการเลยว่าแบบ ขอยื่นใบสมัครงานนะครับ แล้วก็แบบก็มีค่า OT ก็คือต้องตอกใบเข้าใบออก ผมทำมาช่วงคริสต์มาส โคตรสนุกเลย ผมชอบคุยกับคนมากเลยครับ เลยแบบผมทำงานมาเกือบทุกแบบแล้ว
แล้วฟินไหมพอเรา
โคตรฟินเราขายรู้ไหมว่าเราเป็นพนักงานดีเด่นของเขาอ่ะเพราะเราขายได้ดีมาก แล้วเขาจะให้เราแบบยืนอยู่ข้างหน้าเพื่อขายอ่ะ ของใหม่ๆอ่ะคือเพราะเราอินไง แล้วแบบเพื่อนร่วมงานอ่ะ ก็จะเป็นคนสายเนี้ยแล้วแบบการทำงานที่มันมีแรงกดดันจากแบบคนที่จะมาซื้อของให้ลูก หรือแบบคนที่ต้องการซื้อของช่วงคริสต์มาสมันเป็นอะไรที่มันโคตรตลกอ่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
ไลฟ์สไตล์แบบอย่างตอนที่ไม่ได้ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนยังไง
ตอนถอดชุดอุทยานหรือถอดชุดอนุรักษ์อ่ะ ผมก็จะเป็น ผู้ชายที่รักทะเลคนหนึ่งอะฮะ แล้วก็ผู้ชายที่ชอบแบบเหมือนเป็นแบบแนวแอคชั่นอะใช้ชีวิตเหมือนตัวเองใช่เป็นตุ๊กตาแอคชั่นนะฮะชอบแบบสายโหดก็คือแบบไปออกกำลังกายไปวิ่งกินอาหารที่แบบมันดีต่อสุขภาพ ได้คุยกับคุณแม่บุญธรรมผมมีคุณแม่บุญธรรมก็คือปรึกษาหาความรู้ คุยกับพนักงานในตึก คือผมคุยกับทุกคนนะฮะคือแบบ ถ้าเกิดผมไม่ได้ทำเรื่องอนุรักษ์ ในช่วงวันผมก็จะแบบใช่ ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆคุยกับคนใหม่ๆ ติดตามเรื่องสังคมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ติดตามเรื่องดิสนีย์ผมชอบสกีน้ำ สกีน้ำเป็นเรื่องที่โคตรสนุก ผมชอบเซิร์ฟ ผมชอบเล่นกีฬาทางน้ำทั้งหมดแหละ ว่ายน้ำวิ่งปีนเขา ผมอยากปีนเอเวอเรสต์นะนี่คือสิ่งที่ผมแบบมีเป้าหมายที่อยากทำแล้วรู้สึกว่าน่าจะทำได้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ